สวัสดีครับ ทีมงาน Hitech Microsystem ครับ เรามานำเสนอสินค้าตัวใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่า Ottocast P3 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปลดล็อกนะครับ ให้หน้าจอเดิมๆจากโรงงานรถเราให้เล่น YouTube นะครับ เล่น ดูทีวี ดูแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ Netflix พวกนี้ครับ ได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ดู อันนี้จะเป็น Benz GLA200 นะครับ จอทัชสกรีนนะครับ หน้าจอเดิมๆของรถจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเดิมๆจากโรงงานนะครับ เราก็มาเสียบกล่องตัวนี้ Ottocast P3 นะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เสียบ Type C เข้าที่ตัวกล่องนะครับ ปลายสายก็ไปเสียบที่ตัวรถแบบนี้ นะครับ แล้วก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้ได้เลย เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงอีกนิดนึงนะครับ จะมีซิมนะครับ กล่องใส่ซิมได้นะครับ ใส่ SD card ได้ แล้วก็มี HDMI out เหมือนเดิมนะครับ <coughs> HDMI out เอาไว้ส่ง สัญญาณภาพนะครับ ออกจอกลางจอหลังได้ โอเค เดี๋ยวมาดูที่หน้าตาของกล่องเป็นแบบนี้ครับ เราคลิกเปิด กล่องโดย Apple CarPlay นะครับ นี่ครับ หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ ก็เล่นแอปต่างๆได้เลยนะครับ อย่างเช่น YouTube อย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น YouTube นะ เสียงก็ปรับลดที่พวงมาลัยปกติเลยนะครับ จอใหญ่เลย การตอบสนองของเขาค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แรม 8 เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาอีกที นี่ครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเอาออกมา
แผลเป็นมันก็เป็นแผลเป็นวันค่ำเนี่ยโดนมันก็เจ็บอ่ะ ไม่หายหรอก ถึงปากแผลมันปิดเป็น10
ตัวเล็กๆนะครับ
ปีมัน
คุณภาพสุดยอดเลย
ยังเจ็บอยู่
ตัวนี้จะเป็นตัว CPU นะครับ RAM 8 ROM 128 แล้วนะครับ Ottocast ตัวนี้ แล้วก็ Android เวอร์ชัน12 แล้วด้วยนะครับ
เคยฟังว่าแผลเป็นที่ไม่มีวันหายอะ แผลที่ไม่มีวันหายอะ
<coughs> โอเค เดี๋ยวผมลองแอปอื่นๆดู
Yesterday อะ
ดู Netflix
เราทำอะไรไว้เราต้องยอมรับผลกรรมของเรา ในการกระทำของเราอะ อะไรนะ เฮ้ยบางทีเขาไม่เอาเดินตามแล้ว จริงแล้ว
ลองกอดูครับ
มาไม่เชื่ออะไรต้องมาแล้วบอก
โปรยสิ่งนี้ลงมา ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
เติมแก๊ส เออ ทำไมเรียกเซลล์เข้ามาข้างในได้
โอ้โห ภาพคมชัดดี ค่อนข้างชัด ค่อนข้างเร็วเลยครับ การตอบสนองของตัวกล่อง
มันไม่ปลอดภัยลูกอยู่นี่กับอแมนด้าตามหาโรสไม่เป็นไร
ไม่ อะไรนะ พ่อจะทิ้งหนูไม่ได้
ไม่เป็นไรนะ
พ่อเราคุยกันแล้ว พ่อจะทิ้งหนูไว้ไม่ได้
เขาป่วยลูกเห็นไหม
พ่อจะไม่กลับมาอีก ไม่เห็นเหรอว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น มันกำลังเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับอาชีจะเกิดขึ้นกับเราทุกคน พ่อไปไม่ได้ ข้างนอกโลกอาจจะแตกแล้ว
ย่อได้ด้วยนะครับ
ลูกเลยต้องอยู่ ที่นี่
Picture in Picture ได้ด้วย ดูแมปไปแล้วก็ใช้
เอาโทรศัพท์ เร็วเข้าเอามา
Netflix จอเล็กไปอย่างนี้ก็ได้ครับ
ตั้งเวลาแค่1 ชั่วโมง พ่อจะกลับมา
ไม่ได้ผล
หรือจะพัก หรือจะแบ่งหน้าจอก็ได้นะครับ
มันไม่มีทางอื่นแล้ว
แมปครึ่งหนึ่ง
ฟังนะลูก
แล้วก็ดูหนังไปครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับได้เหมือนกัน
พ่อจะกลับมาก่อนที่เวลาจะหมด
โอเค ประมาณนี้สำหรับ ตัวกล่อง Ottocast ตัวใหม่นะครับ P3 นะครับ สนใจก็ติดต่อทีมงาน Hitech Microsystem ได้ นะครับโอเคครับ
1 ชั่วโมง พ่อสัญญากับหนูแล้ว
ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ